ครับพี่น้องสวัสดีครับ กับอีสานบ้านนอกครับผมนี่นะครับมาบ้านเทละเทียบ่อยากกลับบ้านพี่น้อง มันมีมนต์ขลัง วัฒนธรรมของมันดีจังสี่แหละพี่น้อง ปลาตรงนี้ครับโลก็ สุดยอดป่ะครับพี่น้อง นี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มันปลาธรรมชาติ อนุรักษ์ไว้พี่น้อง มาทางนี้ปุ๊บพี่น้องเอ้ย เป็นไฮอ้อยครับพี่น้อง <coughs> ประมาณ ร้อยกว่าไร่ครับพี่น้อง อู้หนาวหดพุ่นครับพี่น้อง ทั้งนี้ สามสิบไร่พุ่นของปลายูคา นี่นะพี่น้อง ชีวิตชาวไร่ ชาวนาพี่น้อง จะมีความสุขมึงนี่แหละ
นั่นแหละสองพันขนาดเอามาใส่แบบ พันใส่
นี่ครับผู้ผู้อยู่นะ <laughs> นี่ที่เด็ดอยู่มึงนี้ น้องเอ้ย โอ้ไง เหล้าขาวขวดหนึ่ง โอ้มีความสุขแล้วพี่น้อง
บ้านเอาเงินน้ำใส่ถังไว้เบิดที่น่ะ แม่นบ่
โอ้มีความสุขเลยพี่น้องเอ้ย